สบายดีทุกคนมิน,นี้มาเจอกับเจนจากซองเจนนี่ดับเบิลยูเนาะตามหัวข้อของคลิปมือน,นี้เลยเนาะก็คือเขาจะมาะตอบคำท่มามให้น้องๆเนาะเกี่ยวกับสถานการณ์ข้องการเหีนยนยูฟุตา้านตอนนี้เป็นจังได้แล้วกันคาไซจ่ายเนาะข้องการเหีนยนยูฟุตา้านเขาก็เฮ็ดรีเสิร์ชมาหน่อยนึงเนาะถ่ามมูมูคูคูลแล้วกันเฮ็ดออกมาให้น้องๆเนาะซึ่งว่าก็จะมีน้องผู้นึงเนาะเพิ่นส่งมาถามซื้อน้องเดนี่ดีมิลลี่อ่ะเทียบเป็นท่ามา ยกมูคา,าใ่ใจทางเมิดนะ้องโครงการเฮีนยนยูฟูตาเนาะคอเจนค่ะไปเอาข้อมูลมาให้แล้วแล้วก็จะมีน้องถ้ามาตอนนี้มาห้าหลายเปิดแล้วบอ,อยกมูจะทานาการณโครงการเฮียนห้องมาห้าหลายฟูตาเนาะเขาก็จะมาตอบคำท้าให้น้องๆซ่องคนนี้เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวห่ามาเริ่มต้น คิดรายคำนวณค่าใส่ใจโครงการเฮียนอยู่มาห้ารายฟูตันนํากันเลยซึ่งว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนาะเมนหนึ่งหยวนมันจะเท่ากับ4บ้าน50สตางค์หรือว่าเขาตีเป็น5บ้านเลยจ้าเขาจะได้คิดว่าตัวเองจ่ายเงินไล่เนาะเขาจะได้แบบประหยัดลง <c oughs> คือกับเจนเนาะเมนเจนไปเฮียนภาษาได้เจนโบได้ไปเฮียนปริญญาตีพอเจนจบปริญญาตีแล้วเจนก็ไปต่อ,อยูฟูตานเฮียนภาษาหนึ่งปีแมนจะตกอยู่ประมาณซอสซ้ำพันไปหยวนเนาะหรือเส้นไปบ้านเส้นสิบห้าพันบาทแล้วค่าเฮียนของปริญญาตีเนาะเจนกระท่ำหมูเจนมาก็คือ คือคาเฮียนก็นจะประมาณนี้ซ้ำๆกันก็นกนกคือเสาซ้ำพันปลายเนาะมันนี่มาต่อคาที่พักเนาะคันว่าที่พักเนาะขาพักอยู่ห้อในในห้องเยนได้มันจะชื่อว่าขาพักอยู่นอกแต่ว่าการจองห้อในห้งเยนมันจะใช้เวลาเนาะจะต้องได้ไปจองคิวต่อคิวแล้วก็เวลาที่ว่า คงเห็นก็จะเพิ่นให้จองนะมันจะจองแบบหมดโคดไวแปลว่าอินเทอร์เน็ตเขาต้องไหวเนาะเวลาที่เขาจองจึงว่าเจนเมนยูห้อไหนเนาะเออเจอเมนเบลดิ้งมันจะมีเมนเบลดิ้งกับซับเบลดิ้งเนาะเมนเบลดิ้งก็จะเป็นแบบห้องนอนคนเดียวที่ว่าเขานอนคนเดียวหรือว่าเขาแชร์กับคนอื่นเนาะได้ แต่ว่าซับบิลดิ้งมันก็จะเป็นแบบไล่ๆห้องแบบอยู่นํากันอยู่ในแบบคล้ายๆคือกับคอนโดนะจะมีแบบซ่อมีห้องเยื่ยมกันแล้วก็จะมีแบบคิทเช่นใไซนํากันลิฟวิ่งรูมใไซนํากันประมาณนี้แล้วค่ะห้องพักอยู่ในซับบิลดิ้งเนาะก็จะชื่อว่าเมนบิลดิ้งอยู่แล้วเนาะมูเจนที่มาอยู่ซับบิลดิ้งเพิ่นว่าหนึ่งมื้อเนาะจะจ่ายไปประมาณสี่สิบยวนสี่สิบยวนมาคูณให้ซ่อมร้อยหกสิบห้าเนาะก็จะตกอยู่สิบสี่พันหกร้อยก็แปลว่าปีหนึ่งมันเขาจ่ายไปประมาณเจ็ดหมืหน่นาซ่อมนบิิลดสำ คูณซองเลยพอหนึ่งมือมันจะอยู่80หยวน80หยวนคูณ365ก็จะออกอยู่เสาเกาพันซองร้อยเนาะเสาเกาพันซองร้อยตีเงินบาทก็จะประมาณอยู่เส้นสีกพันก็คือ73็ดสิบสาพันคูณซองอะไรก็จะออกอยู่เส้นสีพันต่อปีแต่ว่านอกคันเฮาอยู่ในห่อใดนี่มันเฮาประหยัดละได้ทุกคนเพราะว่าคันเฮาอยู่นอกแบบมันจะมีแบบออปชั่นอยู่นอกะเป็นแบบยูนิเจียยังขนาดก็จะแพงกว่าอีกแล้วก็หรือว่าเฮาไปแชร์กับมูอยู่นอกก็อาจจะทึกกลัวเนาะคันเฮาแชร์กับมูที่ว่่าามมีีหููออยนนนกัแล้วไป ข้องคาอยู่ห้องพักทางนอกนาะจะทึกกลัวกะมีแต่ศึกษา้างงตัวนี้ดีๆอีกบ้านนึงเนาะมาต่อคากินอยู่เนาะคันว่าเฮาอยู่ห้องไหนมันก็จะโชคดีที่เฮามีแคนที่เนาะเฮาจะมีแคนทีนที่ว่าอาหารจีนแบบจา๋จาๆเลยนะก็จะมีแบบอาหารจีนที่แบบทึกเนาะแบบเริ่มต้นแต่หกหยวนบอ่อสี่หยวนก็มีเนะาะไข่ยังสี่ก็มีแบบเมียอาหารจีนเซาซวยแรงขั้นกะ มีหกหยวนห้าแปซหยวนก็แปลว่าจ่ายกินก็จะบบได้แพงร่ายทุกคนแล้วมันก็จะมีแบบเวสเทิร์นออกมาหน่อยนึงที่ว่าอันเป็นอันวีคาเฟ่น่ะก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ที่กลัวการกินอยู่เนาะสําหรับเอเจนแล้วค่ะกินอยู่คันบอลรวมช้อปปิ้งอยู่แถาเปล่า,าเนาะเอเจนต์เป็นคนมาก,กินเด้ออันนี้มันก็อาจจะแตกต่างกันไปเอเจนจ่ายไปประมาณช่วงพันห้าร้อยหยวนห้าสามพันหยวนสามพั 5, หนห้าร้อยหยวนก็ประมาณหมื่นบาทนิดๆเนาะหมื่นบาทน้อยนึงแต่ว่าเนาะมูเจนว่าเขาสาม,มารถประหยัดได้แบบ จ่ายเดือนหนึ่งห้าร้อยหยวนห้าพันห้าร้อยหยวนทุกคนก็ประมาณแบบสองพันห้าร้อยบาทขึ้นไปแบบ คันเขากินข้าวอยู่หงเหียนว่าซันซันเนาะพอคือเอเจนต์เราไปค้าเข้าอยู่หงเหียนท่านจะตกแต่ประมาณ6หยวนแปดหยวนสินะคันสมมุติว่านักเหียนทีว่าแบบมักนอนตื่นซ่วยเนาะก็นอน,ปนอไปเลยตอนเศร้าก็บ่ต้องกินข้าวเนาะตอนซ่วยก็ไปกินอยู่แคนทีน6หยวนแปดหยวนเนาะตอนแรงก็กินแคนทีน6หยวนแปดหยวนเนาะเขาจ่ายไปแต่16หยวนต่อมือเนาะคูณ30วันก็ตกอยู่480โอเคเนาะเขามาอัปเดตสถานาการณ์ยูจีนตอนนี้เนาะว่าเดือน 9, เขาหรือว่าอีกซ่องเดือนข้างหน้าเดือนกันยานี่นะเป็นนักเหียน หงเหียนไดแล้วบอคำตอบก็คือว่าอย่างเนาะหงเหียนเาเจาอย่างบ่มีการแจ้งการไว้ให้กับมือได้เถอเอเจนอัซซูบัวาเจาน่าจะให้เห็นออนไลน์ต่อไปทางหงเหียนอยู่พุนเาเจาก็ยังบ่แจรงมากระแปลว่าฮองยังไปบ่ได้เนาะก็คือว่าน่าจะปีนี้อาจจะไปบ่ได้แต่ว่าคันว่าสมมุิว่าหงเหีนเเยนก็จะยูพุนแจงมาเนาะเดี๋ยวเอเจนต์ก็จะบอกสถานกากา์อีกบ้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้พอน้องสายเอเจนต์ก็ยังเห็นยูจีนแล้วสำหรับไพ่เนาะที่คิดว่าวิดีโอนี้เนาะมีประโยชน์เะกกกย่ลืมดไ ชแนลคล่องเซนนี่ดับเบิลยูเดเดอร์คันว่าเจนวอลไวไปโพสกระบอกเดอโพบังทีกับปากไวโพดแบบลืมตัวค่ะจะพยายามปากให้มันซาหลงเนาะให้กับคนลาวคนลาวทีเข้าใจอยู่แล้วเนาะว่าเจนวอยังแต่ว่าคนคนไทยที่ว่าฟังแล้วรู้สึกว่าปากไวโพดกะบบอกเดอเดวจะ slow d ดาวปากซาลงอีกน้อยนึงเนาะขอบใจหลายๆทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย